เมื่อพูดถึงเรื่องของการตรวจโครโมโซมนะคะ การตรวจโครโมโซมเนี่ยคืออะไร คือในร่างกายมนุษย์เราเนี่ยก็จะมีโครโมโซมนะคะ เป็นเรียกว่าเป็นโค้ดทางพันธุกรรมชนิดหนึ่ง ซึ่งในคนปกติก็จะมีจำนวนโครโมโซมร่างกายคือ ยี่สิบสอง โครโมโซม บวกกับโครโมโซมเพศเนี่ยค่ะ X หรือ Y ก็รวมกันเป็น ยี่สิบสี่ โครโมโซมนะคะ ซึ่งความผิดปกติที่เกิดขึ้น ยกตัวอย่างเช่นโรคดาวน์ซินโดรมเนี่ยก็เกิดจากการที่มีโครโมโซมที่มีจำนวนผิดปกติ ซึ่งการตรวจโครโมโซมเนี่ยก็คือเราจะตรวจเช็คจำนวนทั้งหมดค่ะว่ามีจำนวนถูกต้องหรือเปล่าค่ะ ก็จะช่วยบอกความผิดปกติของตัวอ่อนได้ค่ะ ค่ะเกี่ยวกับเรื่องของการตรวจโครโมโซมนะคะ ก็ต้องแจ้งให้ทราบก่อนว่าในปัจจุบันเนี่ยในประเทศไทยก็มีกฎหมายข้อบ่งชี้ถึงจะสามารถตรวจโครโมโซมได้นะคะ ซึ่งก็ข้อบ่งชี้ก็อาจจะได้แก่ข้อหนึ่งก็คืออายุนะคะ ถ้าคุณแม่ที่มีอายุมากกว่า สามสิบห้า ปีขึ้นไปเนี่ยก็ถือว่าเป็นข้อบ่งชี้ในการเข้าขอตรวจโครโมโซมในตัวอ่อนได้ ข้อที่สองคือมีภาวะการแท้งมาก่อนในอดีตตั้งแต่สองครั้งขึ้นไปนะคะ ข้อที่สามก็คืออาจจะมีภาวะโครโมโซมผิดปกติในครอบครัวหรือว่าในลูกคนก่อนมาก่อนนะคะ ข้อที่สี่ก็คืออาจจะเคยทำเด็กหลอดแก้วแล้วเคยใส่ตัวอ่อนแล้วไม่สำเร็จตั้งแต่สองครั้งขึ้นไป ทั้งหมดนี้ก็คือเป็นข้อบ่งชี้หลักๆในการตรวจโครโมโซมค่ะ ฉะนั้นก็แปลว่าข้อดีของการตรวจโครโมโซมก็คือการแก้ไขข้อความผิดพลาดต่างๆ ดังที่กล่าวไว้ข้างต้นนะคะ อีกอันนึงก็คือการตรวจโครโมโซมก็ยังช่วยเพิ่มอัตราความสำเร็จในการใส่ตัวอ่อนด้วย ตัวอ่อนที่ตรวจโครโมโซมแล้วปกติเนี่ยมีอัตราการตั้งครรภ์สูงกว่าเกินสองเท่านะคะ ที่ Genea Thailand นะคะ เรามีเทคโนโลยีการตรวจโครโมโซมที่เรียกว่า GeneSure ซึ่งเป็นการใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า เอ็น จี เอส ในการตรวจที่ระดับ ดี เอ็น เอ เพื่อหาจำนวนผิดปกติของโครโมโซมในตัวอ่อน ทั้งนี้แล้วเนี่ยค่ะการตรวจโครโมโซมในตัวอ่อนแบบนี้ก็จะทำให้เรารู้ว่าตัวอ่อนตัวไหนเนี่ยมีความผิดปกติ แล้วก็จะสามารถที่จะเลือกตัวอ่อนที่เหมาะสมที่สุดให้คนไข้ได้ ทำให้เกิดการตั้งครรภ์ได้ง่ายขึ้นค่ะ